โอเคโอเค
ตัวซ้าย
เฮ้ยบนบนบนหลังคาบนหลังคาน้อง
บนราคาบนราคา
สวย โอเคโอเค เข้าบ้าน
เห็นไหมสวย สวย
ไป ชั้นสองชั้นสอง สองบ้านนี้ โอเคโอเค ข้างหลังเราไม่ต้องห่วงไม่ไม่มีหรอก สวย ตามหลังเต็มเลย โอ้โหดู ขึ้นข้างบนเต็มที่พี่
น้องหนึ่ง
เห็นไหมใจเย็น
ผมอ้อมขวาผมอ้อมขวา ใจเย็นนะใจเย็นนะ จะอย่าอย่าเพิ่งโดนน้องนะ น้องหนึ่งตรงนี้
น้องสอง
เห็นไหมใจเย็น
หมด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 
หมดหมดหมด
สวย
โอ้กูบิดตัวแบบ
ต้องอยู่ตรงนั้น
อุ้ยพี่ไม้สวยสวย
สวย
เอ้ยสวย
สวยอย่าหยุดเอาพี่ไม้ปืนนี่
อ้าว เออ
เออมาดิครับ
สวย หมด พี่รอรอ ชิบฟุกกากฟุกโอเค
เฮียมาทุกทางเลยเหรอ
ดัดจริตชื่อที่หมาย
ไอ้เหี้ยละ
อุ้ยอุ้ยเฮียพี่เจ็บ
โอ้โหข้างหลังมา
สองตัวสองตัว
ข้างหลังมาโอ้โหไม่มีคนมาเลย หมดเต้ไปเลยหมดเต้ไปเลย
โอ้ไปช่วยยูโรอยู่เจ เฮ้ย
บอดมาจริงด้วย
เห็นไหม
อะไรอะไรใครคุยกับมึง
เจ๊
สนใจอ่ะเจอเขาไม่สนใจ เอออย่าอย่าทำตัวเองแบบ
หรือเปล่าวะเฮ้ยเดิน
เอ้ย มาละ
น้องอีก
อุ้ยหมดไปดี
ได้ได้ได้ หมดหมดหมด